ถ้าอยู่ที่ไหนแล้วอึดอัด เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าน้ำหนักกำลังขึ้น กับ MG Extender แคปเปิดได้ตัวยกสูงเครื่อง สองจุดศูนย์ ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ คันนี้ ที่มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์และ Daytime Running Light และยังมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับ กระจังหน้าขนาดใหญ่บึกบึนพร้อมโลโก้ เอ็ม จี ล้อแม็กเดิมขอบสิบแปด ตัวนี้เป็นตัวยกสูงแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าขึ้นลงสะดวกด้วยบันไดข้าง กันชนหลังพร้อมเซ็นเซอร์ถอย ถอยหลังอย่างปลอดภัยด้วยกล้องมองหลัง ห้องเครื่องเดิมโครงสร้างเดิมไม่เคยชนหนัก กระจกมองข้างพับไฟฟ้า คันนี้มีระบบ iSmart ที่สั่งการด้วยเสียงด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลย
Okay, let's go.
ฮัลโหล เอ็ม จี ปิดกระจกคนขับ
Wow.
เบาะหนังตะเข็บแดงเสริมอารมณ์ความสปอร์ต พวงมาลัยเดิมที่มีmultifunction และ cruise control หน้าจอ touch screen ที่รองรับบลูทูธและระบบแผนที่ navigator ระบบแอร์อัตโนมัติ
Wow.
หัวเกียร์เดินหน้า หก สปีด หนึ่ง เกียร์ถอยหลัง โหมดการขับขี่เพิ่มเติม สอง โหมด Eco Mode และ Power Mode และมาพร้อมกับระบบขับขี่สำหรับการช่วยขึ้นลงทางลาดชัน
Wow.
พร้อมกับระบบเซ็นเซอร์วัดแรงลมของยางทั้ง สี่ ล้อ กระจกมองหลังที่ตัดแสงอัตโนมัติ ถึงแม้จะเป็นกระบะแคปแต่ก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะคนที่สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ แบบผมก็ยังนั่งได้ เอ็ม จี คันนี้เราเปิดราคาที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง
Wow.
ราคาสุดคุ้มผ่อนสบายๆ กับกระบะอัจฉริยะที่มาพร้อมกับระบบ iSmart ดาวเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และยังมีฟรีค่าใช้จ่ายอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นค่าจัด ค่าโอน ประกันภาษี และพรบ ถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อผมได้ที่เบอร์นี้นะครับ รถสวย รถคุณภาพดี ต้องที่นี่ สูงเนินรวมรถ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน และเจอกันในรีวิวคันถัดไป สวัสดีครับ Hello เอ็ม จี ปิดกระจกคนขับ